สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ ในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูตร หนึ่ง เม็ดเดียวนะคะ รัฐบาลไทยวันนี้ วันนี้สาวออนก็จะมาแบ่งปันนะคะสำหรับงวดที่แล้วสาวออนก็มีโชคมีลาภอยู่เนาะพี่น้องสำหรับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับในงวดนี้นะคะ ตัวเด่น ตัวเด่นของสาวออนก็จะมีเด่นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เด่นห้านะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้ ตัววิ่งรูดนะคะ ในวันนี้ตัววิ่งรูด สาวออนชอบหลัก หลักหนึ่งนะคะ หนึ่งกับห้านี่น่าจะมาแน่นอนนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ใครชอบก็ลองตามได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวมารูดหนึ่งกันนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้อง ชื่นชอบเราค่อยตามนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่าน เดี๋ยวจะเน้นให้อีกทีนะคะว่าตัวที่สาวโอนชอบเป็นตัวไหนนะคะ วันนี้ถ้าหนึ่งไม่มาก็ห้ามาแน่นอนพี่น้องสำหรับงวดนี้นะคะ น่าจะมานะคะ ไม่แน่อาจจะมาคู่กันก็ได้นะคะสำหรับห้าแล้วก็หนึ่งเนาะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะ ชอบที่สุดเลยนะคะ ในสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้นะคะ หนึ่งห้าค่ะ แล้วก็ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ หนึ่งหก พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้ได้นะคะ กันลืมเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบหลักหนึ่งก็สามารถเอาหลักห้านะคะ ไปวิ่งไปรูดไปวินวินกับ เอ่อ ตัวเลขที่พี่พี่ เอฟ ซี มีในใจได้นะคะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอให้มาทั้งล่างและก็บนนะคะ ขอให้มาคู่กันเนาะพี่น้องตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นอย่าลืมเด้อจับวินวินได้นะคะสำหรับตัวเด่น ก่อนออกไปสาวโอนฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวโอนได้ลงให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี โชคดีร่ำรวยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ